คือวันนี้มางานฉลอง สามสิบ ปี Blackmores ประเทศไทยนะครับผมเขามีมีให้ตรวจสุขภาพนิดๆหน่อยๆก็คือจะมีตรวจเอ่อในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุ ตรวจกระดูก แล้วก็ตรวจความเครียดครับผม ซึ่งตอนแรกผมมาคิดว่าผมไม่เครียดแน่นอน ผมเป็นคนแบบ happy enjoy life มากๆนะฮะแต่พอเมื่อกี้ตรวจวิตามินแร่ธาตุไปก็ เอ่อแร่ธาตุไม่ค่อยดี นะครับผมก็เริ่มมานิดนึงละแล้วเมื่อกี้ตรวจตรวจกระดูกไปล่าสุด
ก๊อบแก๊ปไหม
กระดูกบางนิดหน่อย ตอนนี้ถ้าไปตรวจความเครียดน่าจะเครียดละ
อ่าอ่าจริงๆเรารู้สึกไงบ้างพอตรวจแล้วในสิ่งที่ชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่พอค่ามันออกมาแล้วมันสวนทางกับชีวิตที่ใช้ชีวิต
อืมคือเล็กก็คือเล็กคิดว่าจริงๆเล็กว่าหลายๆคนก็คล้ายๆเล็กที่แบบเป็นคนที่คิดว่าดูแลตัวเองดีมากละ กินกินผมกินอาหารครบห้าหมู่แน่นอนว่าผมกินทุกอย่างแต่บางอย่างมันอาจจะน้อยเกินไปอะไรอย่างนี้ออกกำลังกายก็ออกเป็นประจำอยู่แล้วเราคิดว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีเล็กว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมในตัวเราด้วยสิ่งแวดล้อมในชีวิตเราตั้งอันนี้คือมันตั้งบางบางอย่างมันสะสมตั้งแต่เกิดไงฮะ บางบางอย่างมันก็เลยอาจจะแบบผลค่ามันก็เลยอาจจะแย่หน่อยแต่ว่าก็โชคดีที่วันนี้ได้มาก็จะได้จะได้เอาค่าที่เราตรวจเจออะไปไปปรับใช้ในชีวิตให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างเมื่อกี้บอกจะไปตรวจความเครียดเรากลัวไหมว่ากราฟมันจะสวนทางกับการสิ่งที่เราเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน
ไม่ตรวจแล้วครับ
อ่ะ
กลัวเครียด
ยังไม่ยังไม่ครบสามเลยนะ
พอแล้วนี่เขาให้ตรวจอย่างเดียวผมขอตรวจแทบทุกอย่างเลยเนี่ย
อ่าจริงๆเราจะมีชวนโบมาตรวจไหมโบเครียดไหมหรือว่าเห็นอย่างนั้นนะเขามีเครียดมามุมอ่ะ
เห็นแบบนั้นเขาก็เครียดชีวิตทุกคนมีความเครียดอยู่แล้วแหละครับ
ซึ่งไม่มีใครเคยเห็นเลยมันเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
เขาก็มีเครียดโบทำงานก็เครียดนะ
อ่า
เออเห็นภายใต้รอยยิ้มอ่ะ และความน่ารักของเขาอ่ะมันก็มี
ไม่เพิ่มความสวยไม่ ไม่เพิ่มความสวยไปหน่อยอาจจะได้ครบ
มันก็ต้องมีความเครียดกันบ้างในเรื่องในเรื่องแบบชีวิตคนเราคนที่ไม่เครียดเลยไม่มีหรอกเรียกว่า
อ่า แต่โบไม่เคยแสดงออกผ่านอะไรเลย
ไม่มีทาง เขาอาจจะเป็นคนจัดการกับอารมณ์ได้ดีไง
อ่า
เออก็ก็ถือเป็นข้อดีครับผม
อ่ะไม่งั้นขอเล่ามาลงกันลองเล่าดิว่าโบเครียดยังไง
เมื่อกี้พูดอะไรนะขอละลาบละล้วง
ก็คือขอ
แล้วก็ไม่ค่อยมีมารยาทนะเนี่ย อุ๊ยอันนี้พาดหัวได้
ครั้งที่แล้วเป็นเรื่องคนสองคนก็ไม่ต้องบอกคนที่สาม
ขอโทษครับ
อ่ะสองอ่ะเขามีความเครียดตรงไหนที่จะแสดงออกว่าเนี่ยโบเครียดแล้วโบแบบ
หน้าโวเขาเป็นคนหน้าออก จะจะสังเกตได้จากสีหน้าหรือไม่ก็หรือไม่ก็ความความร่าเริงที่
อ่า
น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
energy ลดลง
อะไรอย่างงี้ครับผม
ซึ่งมันมีน้อยมาหรือว่าแทบจะไม่ค่อยได้เกิดกับเขา
ถามว่ามีน้อยไหมมันมีเรื่อยๆแต่ว่าเขาเป็นคนที่อย่างที่เล็กบอกเขาเป็นเขาเป็นคนจัดการอารมณ์เก่งอะแป๊บเดียวก็จะหาย
อืม
แล้วแล้วเวลาเขาเครียดเราเราเราทำไงเขาหายไหมแบบ
แง่แง่เลยแง่แง่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ย ดีดี
เขาอายุเยอะเขาไม่ได้สามขวบจะต้องมานั่งงงแงงงแงอยู่เหรอ
ไม่บางทีมันก็ทำให้ยิ้มได้ไง
อ่า
ยิ้มเลย
ดี
จริงจริง
ยิ้ม
ดีดี
จริงๆขอถามตรงเลยทำไมเราสองคนไม่เดินไปตรวจด้วยกันน่ะ
ตรวจ
ตรวจนะตรวจ
ตรวจตรวจสุขภาพเหรอ
ตรวจไอ้อันที่สามเออ
สุขภาพกายตรวจสุขภาพกายเหรอ
สุขภาพจิต
อ่ะแล้วนะแล้วนี่แสดงว่าทำจริงท่าเมื่อกี้
อ่ะก็มีมีบ้างมีบ้าง
ทำแล้วเขาทำแล้วเขาด่าเขาด่าไหมเขาบอกว่าอะไร
เดี๋ยวด่า
<laughs> ก็ด่าอะไรก็จบ
ด่าอะไร ในเมื่อก็เป็นทั้งคู่เป็นทั้งคู่แบบเย่เย่เย่
มันก็จบ มันก็จบด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
เออจริงๆรู้สึกไงพอหลายคนทักโบว่าทำดีๆนะลูกเป็นดาราแต่สิ่งที่โบทำมันดูสวนทางกับการเป็นดารามันเรามีการเตือนเธอเธอเธอเป็นดารา
อืม ก็ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ค่อยสนอ่ะ
อ่า
ก็ก็รู้สึกว่าเออก็เป็นดาราไง เออแล้วเนี่ยก็เป็นไงก็ก็ดีขึ้นนี่คนก็คนก็ชอบอะไรเงี้ย เออ <laughs> คนก็ชอบแต่ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะแต่หมายถึงว่า
อ่าอ่าอ่า
เล็กมองว่า โลกยุคนี้อ่ะความความเป็นตัวเองหรือว่าความชัดเจนมันในความเป็นโบอ่ะมันมัน มันอาจจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับ วงการบันเทิงในยุคนี้ที่คนอาจจะเครียดจากเรื่องต่างๆมาเยอะเราได้ได้เห็นหน้าเขาได้ได้เห็นเอ่อท่าทางหรือว่าการเล่นอะไรต่างๆของเขาแล้วคนมันคนมีความสุขขึ้นคน
อ่า
happy ขึ้นเรียกว่ามันก็เป็นข้อดีครับ
อ่ะแต่อย่างเวลาเขาเจอตัวจริงเราเขาอยากให้เราเป็นเหมือนในโซเชียลเราเป็นให้เขาได้ไหมว่าขำให้หน่อยพี่อเล็กพี่โบเล่นมุกให้หน่อย
เขาก็เป็นโอ้นี่ feel โน้ตอุดมเลยเนาะอะไรเงี้ยนะแต่ว่า
เออ
แต่ว่าโบเหมือนมีทีหนึ่งนะ
อ่ะ
เหมือนคนมาบอกให้ทำอะไรสักอย่างให้แบบตลกตลกอะไรเงี้ยแต่ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรลองถามโบดูครับ
แล้วโบทำไงโบทำตลกให้เขามาหรือว่าเสิร์ฟชีเสิร์ฟมาชีเสิร์ฟมา
เล็กจำไม่ได้คือเหมือนมาเล่าให้ฟังอยู่ในห้างนี่แหละ
เออ
แล้วมาเล่าให้เล็กฟังว่าเมื่อกี้เขาเขาเขาบอกให้หนูทำอันนี้ด้วยอืม
อืม
แล้วก็เออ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 ทำเปล่าท
แล้วทำไม เราทำ
แต่หลายคนก็
ำแต่ไม่รู้ทำอะไรผมจำไม่ได้
อ่า
แต่หลายคนก็เริ่มคาดหวังเวลาเจอพี่โบอย่างเงี้ยก็ต้องแบบมี energy มันจะต้องแบบ enjoy
ไม่อ่อมไม่อ่อมอ่ะ
เออ
อืมแต่เล็กว่าก็ก็ดีแล้วครับผมจาก พูดพูดพูดตรงบางทีน้องเขาก็มีเหนื่อยบ้างแหละ แต่ว่าเวลาอย่างที่บอกว่าจัดการอารมณ์ดีเวลาเหนื่อยบางทีเขาแค่อาจจะไม่ได้เล่นเท่าเดิมแต่ว่าก็เป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเวลาบางคนเหนื่อยหรือเครียดอะบางคนจะแบบ
อยากหามุมสงบ safe zone
เออแต่ของโบเขาอาจจะเป็นแบบนั่งเฉยๆเมอเมออะไรอย่างนี้
มองฟ้าอย่างนี้เหรอ
อืมอืม
อ่าต้องไปตรวจแล้วล่ะ หลายคนก็เลยถามว่าละครเรื่องล่าสุดอะโบเล่นตามบทหรือว่าโบเล่นเอาโบไปเล่น
อ่า
เป็นโบ
อ่า
บุญตา
คือจริงๆหลายคนบอกเพราะว่าบ้านเล็กตอนนี้ติดแล้ว
อ่า
เออ คือจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมมันเป็นนิยายมาก่อนนะเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอ่อละครที่
อ่า เขียนใหม่
ที่เขียนใหม่หรือสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วแบบเขียนให้โบนะแต่มันเป็นนิยายที่ซึ่งในนิยายก็ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วตัวนางเอกอ่ะ
โบก็คือเป็นเอกในนวนิยายเลย
อืม โอ้เนี่ยเขาถึงเรียกว่าเหมือนหลุดออกมาจากเหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดีเงี้ยเหรอ
แล้วตอนที่เรานั่งดูสอง อี พี อ่ะเราคิดไหมว่านี่เป็นโบหรือนี่เป็นบุญตา
เรามองว่าเป็นบุญตาเพราะว่า
มองไงวะ
เป็นบุญตาเราที่ได้ดูเขา
โอ้
ไม่ใช่แต่ว่าแต่ว่าเออคือคือเล็กก็มองว่ามันก็มีจริตหลายๆอย่างแหละตัวละครก็มีจริตหลายๆอย่างที่เล็กว่ามัน มันมันคล้ายโบคือเล็กเล็ก หลายคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยโบเล่นเป็นตัวเองแต่ด้วยความที่เราใกล้ชิดกับโบอะเรารู้ว่า
อ่า
เรารู้ว่านี่ไม่ใช่ตัวเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ตัวละครมันมีความ
อ่า
เราเราการเล่นละครเราสามารถดึงดึงอะไรที่ที่ตัวละครมันคล้ายเราอะเราสามารถเป็นต้นแบบได้ซึ่งซึ่งจริงๆโบก็ไม่ได้เป็นบุญตาแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เป็นแบบเหมือนในตัวละครร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นบุญตากี่เปอร์เซ็นต์
อืม เก้าสิบเก้า หยอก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 
ตัวจริงยิ่งกว่านี้ตัวจริงยิ่งกว่านี้
หยอกหยอกแต่ว่าก็คือก็คือ ไม่อยากไม่อยากจริงๆไม่อยากให้มองว่าเฮ้ยโบเล่นเป็นตัวเองอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าเพราะว่ามีมีมันมีข้อแตกต่างอยู่แต่ว่าแค่มันมีนิสัยอะไรบางอย่างที่คล้ายกับตัวโบ
แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ที่ไม่คล้ายอืม
เอ อ ดูพูดจะไม่เต็มปากเลยไม่คล้ายกลัวกลัวคล้ายหมด
ก็ต้องบอกว่าเออ ตัวละครเข้าถึงตัวโบ
ไม่ใช่โบเข้าถึงตัวละครโบโบตัวละครเข้าถึงตัวโบอ๋อให้เครดิตตรงนั้นไป เออ
แต่ก็เก่งแต่หลายๆซีนเก่งนะ
เออ
คือมันต้องใช้ sense แล้วก็ใช้ใช้ เรียกว่าคิดเลยคิดภาพคนอื่นเล่นไม่ออกอืม
ก็ไม่มีใครนึกถึงเหมือนกันว่าเขาจะเล่นได้ ชิงรางวัลแน่นอน
เออรางวัลแน่นอนแต่เป็นไม่ใช่เวทีละครนะครับเวทีตลก
เออ เออแล้วรู้สึกไงตอนแรกที่โปสเตอร์ออกมาที่เขาถ่ายกับคนแล้วเอาปากไปจุ๊บกับแขนคน
ชอบ
เราเป็นยังไงบ้างเราเห็น
ผมแชร์ลง story ทันทีเลยพอเห็นอะ
เออเราเห็นแล้วรู้สึกยังไงว่า
รู้สึกว่าเพราะเพราะเพราะว่าก่อนที่ละครจอเล็กรู้เรื่องคร่าวๆไง พอเห็นปุ๊บก็แบบอ่านี่แหละ นี่แหละตัวนี้อืม
แต่มันแต่มันขออนุญาตพี่เล็กมันมีคอมเมนต์เล็กๆที่มองว่าถ้าเป็นผู้ชายอ่ะคุกคาม แต่พอเป็นผู้หญิงอ่ะมันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรียกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็เรียกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรมันทุกเรื่องมันจะมีหลากหลายความเห็นเนาะเรียกว่ามันมีหลากหลายความเห็นนะก็คือใครที่คิดแบบนั้นก็ก็เข้าใจได้แต่ว่าเล็กมันก็เอ่ออันนี้เป็นวงการบันเทิงเล็กว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงเราแล้วแล้วเล็กว่าโบก็ทำหน้าที่ได้ดีก็คือสร้างความบันเทิง
ก็คือมองให้เป็นบันเทิง
อืม ใช่มันมันมันคือ มันเป็นภาพ fitting ด้วยซ้ำอ่ะ
อ่า
มันเป็นภาพ fitting ไม่ได้ภาพที่แบบในชีวิตประจำวันเพราะมันมันคือมันคืองาน เออแค่นั้นเรียกว่าการแยกแยะเรื่องนี้ให้ออกไม่ใช่เรื่องยาก
อย่างโบอย่างโบเขาเห็นหรือยังว่ามันมีดราม่ากับภาพภาพนี้
ก็คือ
ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือยังครับผมแต่แต่เล็กคิดว่า โบก็น่าจะตอบเหมือนเล็กว่ามันคือมันคือรูปรูปรูปถ่ายจากในละครจากภาพ fitting อะไรมันคืองาน
ก็คือเป็นมิติใหม่ของการ fitting เพราะปกติต้องนั่งเฉยๆแล้วมองกล้อง
อืม เพราะบางจะไม่เพราะบางที fitting เดี๋ยวนี้การ fitting เดี๋ยวนี้คือมันการ fitting ละครเดี๋ยวนี้เยอะกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็คือแบบลองชุดถ่ายรูปอ่ะดูความดูเคมีอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาจะมีใส่ inner เดี๋ยวนี้มีแบบลึกกว่านั้นไปแล้ว